คุณป้านั่งในรถเลยเหรอคะไม่นั่งในบ้านเหรอคะ
โดนอย่ามารักไก่ไกลๆ เอามีท่าด้วยมีท่าด้วยเอาท่าอย่างนี้เหรอให้มีท่า เอามาลักกันไกล โอ้โห ปล่อยหมดเลย
ไอ้หมวย หมวย มะม่วงนี้นับลูกเลยใช่ไหม
เอาดูให้พ่อทำ
มะม่วงนี้นับลูกไปแล้วใช่ไหม
พ่อโยนหน่อยเอาลูกเอาอะไรพ่อโยนแล้ว เอาลูกบอลพ่อโยนพ่อโยนโดนไหม พ่อโยน พ่อโยนหน่อย
ก่อน
อาตาเปิดให้
ตาเจ้าปอดเจ้า อ้าว โอเค เอามา เอามาเร็ว เว้ย
<laughs> เธอมาจากไหนคำว่าห้วย
เขาเราบทดูเนี่ย
อืม ห้วยนี่เอามาจากไหนห้วย
เอา
เอากับเอาเนี่ยเอามาจากไหน
บอกว่าปดตอนนะ
มึงเปิดก่อนนะไปขออนุญาตคุณยายก่อน ไม่งั้นยายไม่ให้ดูนะ ใครปิดล่ะ ใครปิด อะไร ใครร้อง ไปดู
เขาบอกตื่นที่สอนไก่ขอไข่ ไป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 ออกไปเลยไป
ออกไป
ออกไปเลย
ไปไป ได้
เป็นอะไร
ไปไป
ร้องทำไม ร้องทำไม ร้องทำไมจ๊ะ น้องถามร้องทำไม เอาอะไรลูก
เอา
จ้า
ตาเจอท้องใจ
ทัดหน่อย ไปขอคุณยายก่อนไป ไปขอยายแตนก่อนไป ไปขอคุณยายก่อน
ฉันมาเร็ว
ไปขอ
เอา แล้วเราดูทับพูดเนี่ย
เอา ก็ไปขออนุญาตคุณยายก่อน ค่อยดู โอเคไหม โอเคไหมคะ พี่เพชรโอเคไหม เอ้าทำไมไม่โอเค